สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมเต้ยสุมนชัยครับ
ผมหน่องธนาเดชครับ
วันนี้เราสองคนมีเพลงร่วมกันได้ร้องร่วมกันนะฮะ
ครับ ครับผม
ชื่อเพลงว่า อย่าหยุดฝันนะฮะ เป็นเพลงที่ผมได้แต่งแล้วก็อยากจะมอบเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ตามหาความฝัน ก็อย่าหยุดอย่าท้ออะไรง่าย ๆ นะฮะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกถ้าเราตั้งใจใช่ไหมพี่หน่อง
ใช่ครับ จริงๆแล้วในสิ่งที่เราทำเนี่ยทุกคนก็ล้วนแต่ล้วนแต่ตามหาความฝันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ความฝันทุกคนมีหมดนะ แต่ว่าใครที่ไม่หยุดที่จะฝันและไม่หยุดที่กระทำเนี่ยยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ได้ฟังเพลงนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครนะพี่หน่องนะ
ครับ
ได้ยินเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจจากพวกเรา ที ทู อาร์
นะที่เป็นสมาชิก
อือฮึ
ที ทู อาร์ ทุกคนนะได้ฟังนี้ขอให้มีกำลังใจสู้ๆกันต่อนะครับ
ครับ โอเคขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องบุกน้ำ
ไม่ต้องลุยไฟ
แค่เราเข้าใจ และทำมันด้วยหัวใจเราเท่านั้น
ไม่ยากไม่เย็นเท่าไร ไม่ได้ไปตายอะไรทั้งนั้น
แค่เข้าใจตรงกัน และจับมือไปถึงเส้นชัย ที ทู อาร์ ไง เส้นชัยแห่งความร่ำรวย